ปล่อย น้องทำอะไรวะ พี่นาซากลับแล้ว พี่ อาถ่ายวิดีโอ
ถ่ายลูกโป่ง ลูกโป่ง ถ่ายลูกโป่ง ถ่ายรถดูยาแล้ว
<laughs> ขี้เหร่
ถ่ายลูกโป่ง เอาลูกโป่งไปด้วยทำไม
อลิงไปกับลุงยาไหมลูก โอ้ย
มันติดหมดแดงซะเนาะเอา
ดึงไปดู
เส้นรถให้เขาเนี่ย
ดึงไปดู
ไม่เกิด
ทำไมน้องไม่กินขนมอีก
เห็นน้องเขาติละโอ้ย
จะปล่อยขึ้นบนฟ้าแล้ว
ฟ้าสาอยู่กับย่าลูก อยู่กับย่าเล
พูดปากอะ
ย
อะไร
ไปเข้ามาไปหาน้องไปลูก
ถ่าย
ถ่ายแล้ว
รีจนเสร็จแล้วเดี๋ยวพวกนี้เขาก็ยัง
นี่ดูก่อน ไหนเอามาดูดิ มาดูดิ
เดี๋ยวพ่อถ่ายยังไม่เสร็จเลย เอาทำไมทำไงนะ
น้ำต้มอยู่นั่นเด้อ
ในรถ
พ่อดูเนี่ย
โอ้ยอะไรเนี่ย
ก็กดดิ
ไฮหน้าเนาะ นี่ปลาลูกคอได้ไฮหน้าบ่
เอามาดูดิ เอามาดูดิ